ว้าว Kolla. Så det.
Wow,
โอ้ Jättefint. สวยมากทุกคน โอ้โห อยู่ใต้ต้นไม้นะคะทุกคน Kolla, baby. อ่ะ du kan เนี่ย Som jag springer. โอ้ อันนี้เท่ากับดอกไม้เลยทุกคน เห็นปะ Det är som blommor.
Blomma. Bukett.
โอ้ ดูนะ คุบไว้ คุบไว้ที่เดิม คุบไว้ Så det. Yes. Yes, baby prince. โอ้โห สวยมาก ไม่มีเวลาตัดหรอกค่ะทุกคน ถ้าลูกจะมาร้องแอ้ๆ อยู่ข้างหูเนี่ย <laughs> ไปไป แล้วตูนลูกไปแล้ว เอาหยุมใส่ตะกร้าก่อนนะ หยุมเลย ตะกร้าเข้ามาไม่ได้ มันอยู่ใต้ต้นไม้จ้ะพี่น้อง ถ้าโยนไปข้างหลังมันจะแตกเอา ปาติโท Hey, Jack.
Hello!
<laughs>
Nu fick jag.
บ่น่าเชื่อเลยว่าสิขึ้นเต็มอีกพี่น้อง เต็มอาญะ น่ะ เก็บแล้วปะนะ เก็บไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะ Förra månaden eller?
Här också.
Eller förbi. ดูดิ เห็นไหม มันเต็มอยู่ แม่ทิ้งไว้ แม่มาเอาตอนนั้นแม่ทิ้งไว้แบบเยอะมาก
Kenya, kan du vinka?
ดูนู่นอีกทุกคน ปาติโท แค่เอ้ย
Här också.
ปาด งามแฮงพี่น้อง ปาติโท
Vänta en gång innan du plockar, ska jag göra så. Är det fint?
เฮ้ย ร้านขนมชั้น แม่แป้งเก็บเลยนะคะทุกคน ไม่ลีลา ตัดอยู่บ้าน เพราะน้องเคนร้องเหลือเกิน ได้ยินไหม เสียงกรี๊ดตลอดเลย Plocka, älskling. Det Ken, det gnäller.
ง่ายๆ เนาะ หยุมจ้า หยุม ลูกไห้กวนงากๆ อยู่ มันทั้งรกคันคายแล้วก็ฮ้อนนะพี่น้อง แล้วโตนลูกแฮง ทุกคนถามว่าที่นี่ไม่มีคนเลี้ยงให้เหรอ ทำไมเอาลูกมาด้วย ไม่มีคนเลี้ยงน้องเหรอ ไม่มีค่ะ ไม่มี ที่นี่เขาอยู่ใครอยู่มันนะคะ แถมพ่อแม่เขาก็อยู่ไกลๆ อยู่คนละจังหวัดพุ้นนะ แล้วแป้งก็ไม่มีครอบครัวที่นี่ ถุงมือหมดแล้วอะ ใส่แค่นี้ เจ็บๆ ที่แม่แป้งบอก เนี่ย ตรงนี้มัน ถ้าตรงนี้มันจะเป็นแบบตรงขอบตรงเนี้ย ถ้ามันแบบปริออกเป็นเปิดอย่างเงี้ย เจ็บเจ็บทุกคน แต่แม่แป้งไม่มีถุงมือแล้ว หมดแล้ว เอาไป เขาไม่ใหญ่แล้วล่ะตอนเนี้ย โอ้ย มุดอยู่ใต้ต้นไม้ เอาให้หมด หมดเกลี้ยงเลย สุดแท้ ไว้ก็แห้ง พวกประมาณเล็กๆ เงี้ยแม่แป้งเอาไว้นะ สุดแท้ ตรงพ่อเก็บอันขนมชั้นเลย เฮ้ย อุ้ย เอ๊ะ
Det var många du hittade kan där, ja.
Ken, vi måste vinna, papi. Där är nästa trampa, där. Plocka แล้ว Plocka. Vi måste vinna, papi. Ja. เออ เทพน เออ นี่ เดี๋ยวพวกนี้เก็บให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลังแห้งแล้วอ่ะ ไว้เดี๋ยวเขาแห้ง แห้งพอดี โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไห้ปะ พาวพาว
Ja, jag kan inte titta.
โอ้ย เมื่อยก็เมื่อย ลูกก็จ่ม ผัวก็ไห้ลูก ม่วนหลายจ้ะพี่น้อง ม่วนตึบ ม่วน อุ้ย กำลัง นี่น้องแคนก่อน Ja, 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 jag är redo. มาแล้ว มาแล้ว ว้า Nej, det är din tur. Okej, din tur. Okej, mamma räknar. Ser du honom? ทั้งเก็บทั้งเล่น ซ่อนแอบกับลูกจ้ะพี่น้องเอ้ย งั้นน้องร้อง เดี๋ยวไปแอบลูกก่อนแป๊บหนึ่ง พ่อบอกว่าให้แอบตรงต้นไม้ เดี๋ยวแม่ตา โอเค Jag är redo. Mamma är redo. มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว Var är du? มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว Var är du? มาแล้ว เห็นแวบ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 ทางไหนน่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว สลับกัน แม่เก็บพ่อแอบ พ่อแอบแม่เก็บ <laughs> เล่นนำลูก <laughs> เล่นนำลูกในป่า
Ken! Ken! Bakom sten. Du gömmer dig där bakom.
Fattiga bit, eller? Nämen. Nämen, pappa. Han kan inte se dig. Kom igen. Nämen!
Det där!
Det
Jag såg dig bakom trädet. Du gömmer dig jättebra.
Det gör han, gömmer jättebra.
Ja, det är inte.
Vi kan inte se honom. Vi kan inte, man inte leta efter honom. Ja, jag springer till pappi. Älskling, vänta på mig. Ja, vi ska gömma.
Nej, du såg mig.
โอ้โห ตีลังกาล้มลุกคลุกคลานลูก ขอเวลานอก ขอเวลานอก ลูกมาเก็บเห็ดก่อน Ja, snart. เดี๋ยวรีบเก็บก่อน เดี๋ยวไปซ่อนแอบก่อน เขาไปทางไหน Ken! Mamma kommer. Var är du? Var gömmer han någonstans? ทุกคนเห็นไหม เห็นน้องแคนป่ะทุกคน ช่วยแม่หาหน่อย เอ๊ะ ไปแอบอยู่ตรงไหนนะ เอ้ย แอบทางนี้หรือเปล่า Gömma här? Ken? Det? Nej. Hur gömmer han någonstans? Var är Ken då? <laughs> Jag hittar dig.
Du måste göra så. Är det din?
อ๋อ เขามา dricka vatten ก่อน เร็ว Kom. แม่ว่าแม่เจอเห็ด วิ่งหลบลูกไปหลบมาเจอเห็ดแม่ว่า นั่นน่ะ คิดว่านะ ไปดูกัน เล่นซ่อนแอบกับน้องก็เลยเจอเห็ด คิดว่าเด้ เอเดีย เออ เห็ดจริงๆ ด้วยทุกคน Försvann. Mamma plocka här först.
Är det,
Du går med pappa, gå och gömma.
Powerbank?
Okej, det är det.
Ja, jag kan göra det. Har du powerbank i fickan?
Mm, ja.
Kan du känna?
Ja, jag finns det.
Gå, gå, gå.
Är du redo?
Är du redo? Jag kommer, vänta.
Gå och gömma, baby, vi kommer. Ja, det här framme oss.
Jag blundar, du får gömma dig.
Gå nu. Gå och gömma då. Vi kommer. Nu pappa, mamma tur. Du är redo?
Redo?
Nämen.
Då kommer jag. Jag räknar till fem.
Det kommer pappa snart.
En, två, tre, fyra, fem.
Kommer pappi.
Jag kan faktiskt inte se.
เดินดีดิ <laughs> ขาอวบมาก เอายาก เอายากพี่น้องเอ๋ย ดู ไม้นี้ยกออกไม่ได้นะคะทุกคน น้องแน่นมาก Så. Ja, de hoppar till, de bromsar till, de fastnar den. Jag hittar stora svamp.
Nej, jag pratar inte om det nu.
Ingen, ingen vi. Jag skrattar åt mig själv, baby. Inte du. เจ้าของเป็นคนจ่ม จ่มบ่เซา พ่อเขาแบบโมโหให้เขา มันตัดปัญหาด้วยการที่ว่า ฉันจะไม่พูดออก ฉันจะไม่พูดมันอีกต่อไปแล้ว เราจะไม่พูด เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะ <laughs> ข่อยขยะของว่า
Nej, Kent, snälla pojk.
ทุกคนคะ นี่ผลงานอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่แบงค์ไม่ได้ตัดขานะ <laughs> วิ่งเล่นกับลูก วิ่งเก็บเห็ดด้วย ได้ประมาณแค่นี้แหละค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ สวัสดีจ้า